ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ผมว่าจะมาลองซ่อมดูโดยไม่ใช้กาวร้อนครับกะลาแตกครับ มองเห็นจาวข้างในเลยครับ ผมว่าจะมาลองซ่อมดูถ้าแกะก็คือหลุดออกเลยเหลืออยู่นิดเดียวครับ จะถึงกันแล้วครับเหลืออยู่นิดเดียวเองครับเนื้อที่ของความแตกจะถึงกันแล้วจะหลุดออกเลยครับ ทีนี้ว่าหน่อก็สดใสอยู่ครับ จะทิ้งไปก็เสียดาย เพิ่งกรีดได้2 ครั้งครับ ทีนี้ว่าสาเหตุว่าทำไมถึงแตก ทีนี้วันนั้นน่ะ ตัวเคลือบเงากันแตกผมค่อนข้างใกล้จะหมดพอใกล้จะหมดเสร็จ มันหนืด มันทามันจะไม่พอผมก็เลยใช้วิธีเอาทินเนอร์ผสมให้มันเจือจาง แล้วมาทาให้มันเสร็จลูก ผลสุดท้ายออกมาก็คือ ตัวเคลือบเงาบางไปครับ พอบางไปก็ทำให้แตกได้ครับ ประกอบกับไปวางไว้ตากแดดจัดๆครับ โดยที่ไม่ได้เอาอะไรคลุมเลย ก็เลยแตก ทีนี้ว่า มะพร้าวก็ยังออกหากินข้างนอก โดยรากตัวเองก็ยังไม่ได้ครับ ก็ยังอาศัยต้องกินเนื้อภายในและจาวของตัวเองอยู่ทีนี้ในเมื่อมาแตกแบบนี้แล้ว ผมก็เสียดายจะทิ้งเลยก็เสียดายครับ ผมก็เลยจะลองมาซ่อมดู แต่จะไม่ใช้กาวร้อนครับ แต่จะใช้เทปตัวนี้ ปิดไว้ครับ ปิดไว้แล้วผมก็ จะเอาหมกดินไว้ทีเนี้ย เอาเทปตัวนี้ปิดไว้แล้วก็ติดไว้ ผมก็จะมาเอาหมกดินฝังดินไว้ทั้งลูกเลย รอดูผลว่าจะรอดหรือไม่รอดปกติถ้าแตกถึงขนาดนี้ อากาศเข้าได้น้ำเข้าได้แล้วเนี่ย รอดยากครับ ไม่มีทางที่จะรอด ได้เลยด้วยซ้ำไปครับแต่ผมจะลองดูครับ ลองมาดูกันครับเพื่อนๆว่าไอ้ตัวนี้จะเหนียวจะติด ทนทานขนาดไหน แต่เวลาเราติดสิ่งของอย่างอื่นจะเหนียวมากเลยนะครับ เหนียวมาก ถ้าเอามาติดกับกะลาแบบนี้ผมก็ยังไม่เคยติดครับผมก็ยังไม่เคยทำเหมือนกันครับไม่เคยติด ยังไม่เคยทำเหมือนกันครับแต่ติดมือติดอะไรนี่เหนียวมากครับ ทีนี้ น่าจะไม่ตอบสนองเท่าไหร่ครับ แต่ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งละ น่าจะไม่ตอบสนองเท่าไหร่ ถ้าจะใช้กาวร้อนหยอดแล้วยาแนวเลยเนี่ย ผมกลัวกาวร้อนจะเข้าไปโดนเนื้อและจาวครับจะพาให้เน่าไปเลยครับ อันนี้หลีกเลี่ยงกาวร้อนไม่ให้ไปโดนเนื้อกับจาวได้ลองดูก่อนครับซ่อมเบื้องต้นดูก่อนครับ จะทิ้งก็เสียดายจริงๆครับ ก็ทำได้เท่าที่ทำครับถ้ารอด ก็ถือว่าฟุกไปเลยครับ ถ้ารอดก็ถือว่าฟุกแล้วก็อนาคตข้างหน้าก็ไม่น่าจะเลี้ยงโชว์ กะลาได้แล้วล่ะน่าจะเป็นโชว์ลากแต่ก็ไม่แน่ครับ บางทีถ้ารอดมาแล้ว ผมก็จะหาวิธีทำให้หาตัวจอดกะลาให้ดูสวยงามและกลมกลืน เผื่อจะโชว์ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะได้เป็นวิทยาทานให้กับ แฟนเพจของผมได้ว่าการซ่อมกะลา หลังจากที่หน่อแทงและรากแทงได้ระดับหนึ่งแล้วมาซ่อม มันยังรอดอยู่ประมาณนี้ครับ ผมจะได้ให้รู้ให้ดูกันไว้ครับ ทีนี้ไอการที่เราจะติดกับกะลาเลยเนี่ย ไม่อยู่แน่ เราต้องเอาตัวนี้มาติด เราต้องเอาตัวเนี้ย มาติดซ้ำตัวนี้ให้รอบไปเลยครับเหมือนกับว่าเขาจะดึงรัดของเขาไว้เองโดยอัตโนมัติครับ แป๊บนึงครับเพื่อนๆเหนียวมากครับติดอย่างอื่นเหนียวมากครับ ทีนี้ผมจะดึงทีเดียวรอบลูกเลยนะครับรอบลูกเลยทีเดียวเลย ดึงทีเดียวรอบลูกเลยครับ ม้วนหนึ่งก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่ครับ ถ้ามะพร้าวรอดก็ถือว่าคุ้มครับ ถ้ามะพร้าวรอดก็ถือว่าคุ้มครับถือว่าไม่แพงครับแค่นี้ ขอให้รอดครับ ผม จะใช้กาวร้อนแล้วใช้ขุยมะพร้าว ที่ปอกออกแล้วมา นั่นผมก็ ยิ่งจะทำให้ กาวร้อนเข้าไปโดนเนื้อและจาวไวครับ ไม่กล้าเสี่ยงครับเลยใช้วิธีนี้ดูก่อนครับ นี่ครับเพื่อนๆ เหลือจากนั้นหน้าตาก็คือได้รากเพิ่งได้รากมาเท่านี้ เหลือจากนั้นหน้าตาผมก็จะฝังดินไว้ ฝังดินไว้เลยถือโอกาสได้ คือลูกไม่แข็งแรงแล้ว ฝังดินไว้ให้ดินช่วย นั่นไว้อีกรอบนึง กะลาแตกจนเห็นจาว จะทิ้งก็เสียดายเลยมาลองซ่อมดูครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะฝังดินแล้วทิ้งไว้สักระยะหนึ่งถ้าเจริญงอกงามต่อยังไม่ตาย เดี๋ยวผมจะมาถ่ายทำให้ดูใหม่ครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับที่สละเวลาและเสียเวลามาดูครับ ติดตามกันต่อไปนะครับ ช่องประภาสมะพร้าวบอนไซฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ